เอ๊ะหรือไม่อยู่ในบ้านเนี่ยนี่นะ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สิบหาแล้วนะ ซ่อนตรงไหนเนี่ย นี่ไงไฟฉายขยายส่วน เออจะได้หาได้ง่ายขึ้น ย่า เฮ้ยเฮ้ยเร็วหาไม่เจอ อยู่ไหนอะ
เร็วเร็ว
อยู่ไหน
เอ้ยเร็วเนี่ย
เร็ว
โอ้ยเร็วขยับบ้านอ่ะเร็ว
เร็วอะ
วิน เกดว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะเรารีบออกจากบ้านกันเถอะไปแล้ว
ออกแล้วพี่เกด
โอ๊ย ลบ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 
ไหนดูสิ อย่างนี้ต้อง
เร็วบ้านพังหมดแล้วเร็ว
ไหนดูสิ อยู่ไหน
เร็วพี่อยู่นี่เองนี่ยอมแล้วยอมแล้วเร็ว
ไหนอยู่ไหน เห็นไหม ไม่เห็นมีเลย
อยู่นี่เองยอมแล้วยอมแล้วเร็วเร็ว
นี่อยู่นี่เร็ว ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ก็ซันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่เหรอพี่เกด บ้านพังแล้วอ่ะ แล้วว่าจะโยนไม้ไอติมอ่ะเข้าแก้วนะ
ฮะทำได้เหรอไกลมากเลยนะริว
ได้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ดูนะ
โอเค
ฮึบ
เฮ้ยทำได้ไงอะริว
อืมเอาอีกอันนะ
เฮ้ยโอเค
ฮึบ
เฮ้ยทำได้ไงอะริวเจ๋งมากเลยอะทำไมริวเก่งจังเลยอะ
ดูนะเราจะหลับตาโยน
ฮะจริงเหรอริว
โอเค ฮึบปึ๊บ
เฮ้ยทำได้ไงอะริวเฮ้ยเจ๋งมากเลย
อืม สุดยอดเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเราจะกลับหลังโยนให้ดูนะ
โอเค เฮ้ยทำได้ไงอะริวเจ๋งมากเลย
เป็นไงล่ะงั้นเราจะเอาสี่อันเลยนะ
โอเคโอเคปิดตาด้วย
โอเค ฮึบ
โอ้ ทำได้ไงอะเจ๋งมากเลย
เป็นไงล่ะ
โอ้
เป็นไงล่ะ
โหเจ๋งมากเลยริว
เดี๋ยวลองอีกนะ
โอเค
ฮึบ
โอ้ย เด็กๆทำอะไรกันน่ะ
ทำไมอ่ะ อ่ะ
ก็กำลังถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายมายากลนะครับ ยากมากเลยก็แค่หย่อนลงไปเงี้ยเนี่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 ยโรยอย่างเงี้ย
โอ้ พี่ก็ว่ามาไอติมที่บ้านพี่หายไปไหน
เฮ้ยไปดีกว่า โอ้ ดูสิคลิปดีมากเลย เนียนมาก โอ้
โอ้ย
ย